สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 24 มิถุนายน 2564 ครับ นำเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟังครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับวันที่ 1 กรกฎาคม จะได้เงินเท่าไหร่ครับ ถามเองตอบเองให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเลยครับ ถามแล้วนะครับเมื่อกี้ว่าจะได้เงินเท่าไหร่ คำตอบครับ วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้เงินทุกชนิด ที่เคยได้ ในวันที่ 1 กรกฎาคมนั้น วงเงินที่ท่านเคยได้รับเท่าไหร่ ในส่วนวงเงินเดิมที่ท่านเคยได้รับนะครับ ข้อที่ 1 วงเงินที่ท่านเคยได้รับ เท่าไหร่จะได้เท่าเดิมทุกประการอันนั้นคือส่วนของเดิมนะครับ ก็มี ใครเคยได้วงเงินรูดซื้อสินค้า200 บาท ก็จะได้200 บาทเหมือนเดิม อันนี้เราพูดของเดิมก่อนนะใครเคยมี300 บาทก็ได้300 บาทเหมือนเดิมส่วนค่าแก๊ส45 บาทต่อ3 เดือนค่ารถ500อะไรเข้าวันที่ 1 เหมือนเดิมใช้ได้ วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปเหมือนเดิมทุกประการนะครับอันนี้พูดส่วนวงเงินเดิมก่อน ส่วนที่2วงเงินเพิ่มทีนี้ จะได้รับเข้าไปทุกคนเพิ่ม200 บาทเขาเรียกว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อ วันที่ 1 กรกฎาคมเขาจะเติมเข้าบัตรให้อีก200 บาท เป็นวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้า อย่างเดียวเท่านั้นกดเงินสดไม่ได้ จึงทำให้ใครที่มีวงเงินเดิม200เมื่อบวก200ใหม่เข้าไป เพิ่มกำลังซื้อเข้าไปก็จะกลายเป็น400นะครับวงเงินรูดสินค้าวันที่1จะกลายเป็น400ส่วนใครที่มีวงเงินรูดสินค้าเดือน300บวก200เข้าไปก็จะกลายเป็น500ในขณะที่วงเงินอื่นๆยังได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกประการนะครับ ส่วนตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมใครเคยได้เงินอะไรวันที่เท่าไหร่ อันนั้นได้ปกติเหมือนเดิมไม่ต้องเอามาอธิบายนะครับเพราะทุกคนรู้แล้วครับ สวัสดีครับ